สวัสดีจ้า สวีดา สวัสดีอาวุโสอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้มีข่าวดีมาบอกพี่น้อง หลายคนก็ถามหายามใดแม่สำราญปลาแดกโนสิเฮ็ดปลาเค็มเจพี่น้อง ปลาเค็มเจ สูตรแม่สำราญ แต่ว่าปลาเค็มเจสูตรนี้จะไม่มีส่วนผสมของปลาร้านะคะ เฮาสิบ่ใส่ปลาร้า ห่าลางคนก็บ่มักกินปลาแดกปลาร้า ก็เลยเป็นปลาเค็มเจแบบรสชาติแซ่บๆ กินแบบจุกๆ ค่ะพี่น้อง หนึ่งห่อห่อละ หนึ่งร้อย บาท ปริมาณเกือบครึ่งกิโล สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเด้อพี่น้องจ๋า ค่าส่งไปรษณีย์ไทย เอ็ม เอส ใส่กล่องแพ็กเกจจิ้งอย่างดี ห่ออย่างดีค่ะ ค่าส่งคิดเพียง สี่สิบ บาท ฉะนั้น หนึ่ง ชิ้นจึงจ่ายไป หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ผู้ใดบ่พร้อมโอน แม่สำราญเพิ่นบอกว่ามีบริการจ่ายปลายทาง สิเอาสองชิ้นสามชิ้นกะทักคุยกับแม่สำราญเลย สิคิดค่าส่งเท่าใดนะคะ แต่ หนึ่ง ชิ้นนะคะ ค่าส่ง สี่สิบ บาท ถ้า สอง ชิ้น ห้าสิบ บาท แต่ สาม สี่ ห้า สิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชิ้น ถามแม่สำราญหลังไมค์ได้เลยเด้อจ้ะ หาลางคนอยากเอาไปกินนะคะ เอาไปทอดกินจุกๆ กับข้าวเหนียวแซ่บๆ กับข้าวเจ้าอร่อยๆ จัดเลยค่ะ ทำเองสะอาดถูกหลักอนามัย เป็นเจร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ ทำโดยคนทานเจตลอดชีวิตมา สิบ กว่าปีแล้ว ฉะนั้นพี่น้องกินแล้วสบายใจได้เลย ผู้ใดที่ทานเจตลอด หรือว่าผู้ใดทานช่วงเทศกาลกินเจเก้าวันเก้ามื้อ ก็เอาไปทอดกินแซ่บๆ แซ่บๆ ได้เลยเด้อจ้ะ รีบสั่งจองมาเลยเด้อจ้ะ เฮาเฮ็ดจำนวนจำกัด เบิดแล้วเบิดเลยเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า